วันนี้แสงสวย วันนี้แสงสวยมาก มาดามก็จะทำโซนข้างนอกนี่เราก็จะเอาไว้ให้ลูกค้าล้างมือ บางคนก็ไม่ได้ต้องการเข้าห้องน้ำอย่างเดียว ก็แค่มาล้างมือก็ ใช้โซนข้างนอก มาดามก็จะแขวนรูป รูปหิน รูปไม้สักไว้ แล้วก็ มาดามก็ชอบของเก่าเนี่ย พวก พวกเครื่องปั้นดินเผา สั่งมาจากนู่นเลย อยู่บ้าน อะไรอะทางโคราชอะ ด่านเกวียน ที่ด่านเกวียน อ่างล้างมือก็จะเป็นพวกไม้สัก งานกระจก งานกระจกปลา เป็นงานกระจกไทยๆ อ่างก็เป็นไม้นะ อ่างล้างมือ แล้วก็มีกระจก กระจกไม้ แขวน เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็รูปนก รูปนก กรอบนกแขวนไว้ตามผนัง เออ สวย นกแก่งกระจาน สวยมาก พวกนี้เรา ของพวกนี้เวลาเราพินิจพิเคราะห์ ดูความลึกซึ้งของคนทำนะ เราจะชอบมาก ท่านนี้จะเป็นทางเดินเข้าห้องน้ำ มาดามพาชม ตอนนี้พาทัวร์ชม ศิลปะภายในรีสอร์ททุกมุมมอง นี่นะห้องน้ำเราก็จะมีภาพ ภาพสลักฉลุ ภาพไม้สักแกะสลัก มาดามชอบซื้อไว้สะสมไว้เป็นแผ่นๆ แล้วก็ มาทาสีทำสีใหม่แล้วก็หาที่ติดตามผนังไว้ ให้ลูกค้าไว้ดู ด้านในนั่นเป็นประตูที่เราทำเชื่อมไประหว่างครัวด้านหลังนะคะ ประตูขณะประตูทางเข้าครัวยังยังเพ้นอ่ะ ไม้สักยังเพ้น ยังเพ้นเลย อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำห้องน้ำนี่เราทำมา อายุเปิดรีสอร์ทมาก็สิบแปดปีสิบแปดสิบเก้าปี แล้วก็ แต่มันก็ยังดูคลาสสิกนะ เพราะว่า เราดีไซน์ตั้งแต่แรกว่าจะใช้วัสดุที่มันสามารถอยู่ได้นานๆแล้วมาดามก็ชอบมีพวกกระถางไม้เก่าๆ อันนี้แม่บ้านเขาก็ชอบจัดไว้ตัดใบไปหาใบในรีสอร์ท มาแต่ง ในห้องน้ำอันนี้ก็ใช้กระจก กระจกไม้สัก กระจกไม้สัก แกะฉลุเหมือนเดิม แล้วก็อ่าง มาดามชอบอ่างอันนี้มากเลย มีอยู่ใบเดียวตอนไปหาซื้อนะเขาทำออกมาคอลเลกชันพิเศษ เนี่ยเขาวาดลายลวดลาย ข้างนอกยิบเลย เป็นเซรามิกยิบเลย แล้วก็เป็นโทนสีดำขาวสวย อยู่ในห้องน้ำ แม่บ้านเขาก็จะจัด จะจัดไอ้พวกไปหาพวกใบไม้ที่อยู่ในรีสอร์ทที่มาดามปลูกไว้เยอะๆเขาก็จะมาจัดใส่ วางไว้ในตามมุมในห้องน้ำให้ลูกค้า ได้ดู นี่เป็น เป็นใบพลูด่าง พลูด่างแล้วก็ปลูกเกาะไว้ตามที่ต่างๆ แล้วก็ จะมาจัดไว้ให้ลูกค้าดู ในห้องน้ำเราก็จะมี น้ำมันหอมระเหย จุดไว้ จุดเกือบทุกที่ในรีสอร์ทนะคะ ตามจุดที่มันควรจะมีไว้ต้อนรับลูกค้าตรงห้องน้ำอะไรเงี้ย ห้องน้ำล็อบบี้ แล้วคนชอบ น่ารักน่ารัก เห็นตู้ตู้มันสวยๆดี ถ้าน่าจะเอาไว้ ใส่ ใส่อะไรอะใส่ยาใส่ไม่รู้แต่มาดามมา มา adapt เป็น ซื้อตุ๊กตา ตุ๊กตาชนเผ่ามั่ง เกี่ยวกับวิถีไทยอ่ะมาดามชอบ จะซื้อตุ๊กตาแล้วก็มาตั้ง ตั้งโชว์ไว้ในตู้ตามที่ต่างๆในห้องน้ำ มาดามก็ยังมีรูป รูปภาพอันนี้ก็ราคาไม่แพงอะไรนะ แต่พอเอามาแขวนมันก็ดีกว่าฝาเปล่าๆอ่ะ ก็สวยดี มีอะไรให้มองเพลินๆมาละเข้าห้องน้ำบานประตูนี้ก็เป็นบานประตูไม้ไม้สักทั้งนั้นเลย ฝาพวกฝานี่มาดามจะใช้เป็นพวกไม้เต็ง แล้วก็ทาสีวอลนัทมันก็จะคล้ายๆไม้สัก ไม้เต็งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอะรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นไม้เต็งอ่อนไม้เต็งมาเล ไม่ได้เป็นไม้เต็งสมัยรุ่นที่ประดามทำรีสอร์ท เพราะฉะนั้นไม้เต็งเขาจะเป็นไม้เต็งแท้ๆเต็งลังแท้ๆมาดามก็ทำเป็นไทยๆไว้ มองออกไปด้านหน้า ก็จะทำเป็นซุ้มซุ้มแล้วก็จะมีรูปติดไว้ตรงกลางคนที่เขาลึกซึ้งอ่ะ ที่เขาชอบงานไม้อ่ะก็มาเดิน ดูงาน ไม้ที่ที่รีสอร์ทมาดามมันก็จะเพลินมาก ดูความเก่าๆดูความพิถีพิถัน ความพิถีพิถันของเจ้าของ ความเอาเอาใจใส่ในรายละเอียดอันนี้ก็เอาไม้แกะสลักมาทำผนังทำเข้าครัว เป็นงานไม้ ด้านนอกของห้องน้ำนะคะ ติดต่อที่พักกดที่หน้าโปรไฟล์นะคะ เราจะมีเว็บไซต์แล้วก็เบอร์ติดต่อ